สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีวันนี้เราจะมีการเลี้ยงเลี้ยงเด็กที่บ้านที่บ้านอะไรนะคะ นนทภูมิค่ะ
อ่ามายังไม่รู้เลย
ต้นกะนี่วันนี้นะคะ วันนี้ผลไม้จากสี่มุมเมืองนะคะ จากคุณฝุ่นมีผลไม้หลากหลายเลย แคนตาลูป
แกจะรู้
ชมพู่นะคะฝรั่งกิมจูนะคะ เน้นแบบว่ากิมจูคืออร่อยมากน่าจะเป็นไก่ทอด เด็กๆต้องชอบแน่นอนไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีแกงเขียวหวาน นะ
จีน
บายบายน้องน้ำ อันนี้จะเป็นผัดผักนะคะ เราต้องได้รับอาหารครบห้าหมู่ ต้องมีต้องมีด้วยผัดผักนะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นอะไรเอ่ย <laughs> เป็นน้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย
อันนี้เป็นน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
ชาดำเย็นอ๋อ
ต้มยำข่าไก่ ต้มข่าค่ะ ไม่ใช่ค่ะต้มยำ
ต้มย
ต้มขาต้องไปแม่ ที่มานะคะมาจากทีมงานหน่วยจักรวาลจักรวาลเจ็ดนะคะ มีหลากหลายมากเลยนำทีมโดยพี่ปูนะคะนี่พี่
ำสามแปด
นี่
ปูนะคะ
ค่ะสามแปด
สามแปด
สามแปด
สามแปดสามแปด
เอลเอล
เอลเอล
<laughs> ไม่รู้อะไรสามแปดอ๋อหน่วยหน่วย
ทีแรกไม่ได้คิดแต่ตอนนี้โมโห
<laughs>
มีอะไรได้งามนะคะคุณขุนนะคะ
ครับครับ
มาในธีมชมพูเรียบร้อยมากน่าจะเรียบร้อยที่สุดในงานแล้วนะคะ
เรียบร้อย โอ้แต่งแต่งตัวดูเรียบร้อยมาก
วันนี้เธอ เขาเรียกว่าไปช้อปปิ้งผลไม้ที่ไหนนะคะ
ที่สี่มุมเมืองค่ะ
สี่มุมเมืองค่ะนี่มีใครช่วยขนไหมคะ
โอ้
มีพี่ชูช่วยขนค่ะ
มีพี่ชูพี่ชูนะคะ
เออ
ทั้งหมดเก้าสิบโลนะ
เก้าสิบโล
โอ
อย่างละสามสิ้บโลมันสุดๆเลยอะ
เก้าสิบโลเลยเหรอเกือบเท่าน้ำหนักตัวผมเลย
อันนี้ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยจักรวาลเจ็ด เอ สามสี่นะคะ
อ่านี่
ผลไม้ผักมากเลยค่ะ
เสื้อไม่แดง
อนาคตขายผลไม้ได้เลยค่ะ
ใส่ผลไม้ นี่ รับเรียงรับเรียงผลไม้
อันนี้น้องบลูนะคะน้องบลู น้องบลูน่าจะเป็นเด็กที่สุดนะคะน้องบลูทำงานอย่างแข็งขันมากนะคะ อ่า ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนกุลี
วุ่นวาย
กุลีกระจาด กุลีกระว่า
ไปทาง
ไหนคะ
มาจากทีมงาน
ไหนคะ ไหนคะ
จักรวาลเจ็ดเอค่ะ
เจ็ด เอ ยี่สิบแปดนะคะวันนี้ทีมของ
นี่
เจ็ด เอ ยี่สิบแปดเป็นเสื้อแดงอะค่ะ
เสื้อแดงเสื้อแดง
ไม่มีแรงเดินนะคะอันนี้จากทีมงานไหนหน่วยไหนคะ
ไม่แดงไม่มีแรงเดิน
หน่วย
หน่วยอะไรนะฮะ
หน่วยคนสวย
โอเค นี่โอ้
สวยและเก่งสวยและรวยมากนะคะ
อยากย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหม
นะอ่ะอันนี้คุณแมวคุณแมวเจ็ด เอ แล้วคะ
เจ็ดเอสามสอง
เจ็ด เอ สามสองนะคะหัวหน้าไม่สวย
เสื้อเสื้อเธอดูมีราคามาก
หัวหน้าไม่สวย วันนี้นะคะ วันที่หกเดือนหกมิถุนายนนะคะ วันนี้เรามากับเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆนะคะ จำนวนเด็กที่เราเลี้ยงวันนี้สามร้อยกว่าคนนะคะ วันนี้มีอาหาร เยอะเลย ข้าวสวยไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวซูมไปที่คุณแม่ อันนี้คุณแม่คุณคุณแม่คุณแม่ คุณแม่ทำไก่ทอดนี่คุณแม่ คุณแม่ทอดตั้งแต่กี่โมงนะคะ คุณแม่ ตีสามค่ะ
โอ้ สาธุนะครับ <laughs> ตื่นเช้ามาก
เช้ามากนะคะ ไก่ทอดกับอะไรนะคะคุณแม่ไส้กรอกคะ แกงเขียวหวานนะแกงเขียวหวานนี่ขนมจีนนี่เซตของคุณแม่
อ๋อ
นะเราก็จะมีต้มยำเนอะเห็นละกะหล่ำปีผัดน้ำมันหอยนะวุ้นกะทิวุ้นกะทิน่ากินมาก
น่ากินทุกเมนู
น่ากินทุกเมนู เด็กๆน่าจะชอบนะคะตอนนี้เรารอเด็กๆอยู่นะคะ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงตอนนี้ สิบโมงสิบเก้านาทีอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวสิบโมงสี่สิบห้านาทีจะมี
ใช่จะมี
เจ้าหน้าที่มาเอาไปให้กับเด็กในอาคารนี้
ค่ะ
นี่นี่นี่
เขาเรียกว่าเรามาตั้งแต่เช้านะเรามาตั้งแต่แปดโมงแปดโมงแปดโมงครึ่งนะคะ เนี่ย เนี่ยผลไม้เห็นไหมคะน่าทานทุกเมนูนะ
ของคาวของหวานครบ
มาเพื่อเด็กๆเลยนะคะ ตอนนี้หิวนะคะ
หิวด้วย <laughs> ลาไปก่อน
ตอนนี้หิวไว้ก่อนนะคะหิวไว้ก่อนแล้วก็ไปกินข้างนอกนะคะ นี่อาหารหลากหลายมากเลยตอนนี้เตรียมเตรียมเข็นนะ เตรียมเข็น จะมีเจ้าหน้าที่เข็นไปให้เด็กๆนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ